เกมอะไร ทำไมลิ้นยาวขนาดนี้ เออ เอ้ย มันจะสนุกเหรอ ไหนลองดูสิ <laughs> โอ้โห โอ้เขาใช้ลิ้นฟาดกันอย่างนี้ พวกเองใช้ลิ้นผิดวิธีนะเนี่ย เอ้ย เอ้ย อะไร เดี๋ยว โอ้ยมีอุกกาบาตด้วย <laughs> เอาไปเติมเลือดด้วย เอาไม่ออกมาอุกกาบาตล่ะ นี่ไง เออ เฮ้ย นี่อะไร ฟาดดู อ๋อ ได้เพชร โอ้เอาลิ้นตีกันใหญ่เลย พวกเองใช้ลิ้นผิดวิธีนะ รู้ไหม นี่ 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 <laughs> แบบอะไร โอ้ ดูลิ้นดิ โอ้โห น่าเกลียดมาก <laughs> นี่เขาอยู่เฉยๆไปตีเขาทำไมล่ะพ่อหนุ่ม นี่ มาตีกับพี่สิไอ้น้อง นี่ไงหัว อุ้ย ใจเย็นพี่ชาย ข้าขอโทษ มา เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันโอ้โหมันมี skill ควงสว่านเรียกพายุลิ้น เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไร อะไรมันคืออะไร ยังกดไม่ได้เหรอ อ่า มีเพลงด้วย เดี๋ยวขอปิด music ก่อนปั๊บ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  อ่ะไว้ก่อนไว้ก่อน นี่เฮ้ย ไม่โดน โอ้โห ดูดิ อ๋อมี skill ลิ้นด้วยนะครับ มี skill ด้วยนะครับเขาดูดเลือดอยู่วะ นี่ไงฟาด skill ลิ้นยาวทุกคน อ่า ถ้าตกเวทีน่าจะด้องนะ <laughs> เกมแปลกๆ เกมแปลกๆ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย โดนควงสว่านลิ้น โอ้ย ไอหมอนี่ นี่ไง ซ้ำ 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 ตก เฮ้ย เขาตกไปแล้ว เขาตกไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันดูด มันดูดเลือด มันดูดเลือด เฮ้ย อุ้ย มันงับด้วย เฮ้ย ทำไม ทำไมอ่ะ ทำไมทำงั้น <laughs> ใจเย็น ใจเย็น แปลกๆ แบบแปลกๆ เดี๋ยว อ๋อ นี่ นี่คือสังเวียนนะครับ สังเวียนผู้ใช้ลิ้น เดี๋ยวนะ อุ้ย อุกกาบาต ต่ำ เฮ้ย มันให้ขึ้นไปทางนู้นว่ะ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว เขาขึ้นไปแล้ว เปิด ฟับ นี่ ใช้ลิ้นตบนะครับ กระเด็นเลย อื้อหือ เป็นไงล่ะ อุ้ย อุ้ย แรง อุ้ย ไม่โดน นี่ แต่ข้าก็ไม่ยอมแพ้เองหรอก ข้าก็มีลิ้นพิฆาตเหมือนกัน <laughs> ตกไปนี่ อุ้ย อุ้ย เกือบตก เฮ้ย มันยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ นี่ กด คิว กด คิว โดนไปสิโดนไปสิฟับ อุ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบ ฟับ นี่ หนึ่ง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 อยู่หนึ่งหนึ่งอยู่หนึ่งหนึ่งอยู่ฟับ ไอ้ยะเฮ้ย ฟับ ไหนไอ้ขี้โกง โอ้โหมันหิวเลือดอ่ะทุกคน นี่ไงตบกระเด็นเลย อุ้ย เฮ้ยมันจะลาดมันจะลาดฟับ ฟับ นี่เป็นไงล่ะ ลิ้นพี่โหดไหมน้อง <laughs> โอ้โหลิ้น ร้ายกาจนักหนาร้ายกาจนักหนา อ่ะ ไป ไปด้วยไปด้วย <laughs> เออตลกดีตลกดีเฮ้ยสุ่มลิ้นเหรอ ได้ลิ้นอะไร เฮ้ย อ๋อมันคือลิ้นไมโครโฟนเฮ้ยมี โอ้ยมีหลุมลาวาด้วย โอ้ย มานี่ฮะลิ้นไมโครโฟนนะฮะเป็น skill นี่ไงโอ้ย กระเด็น <laughs> โอ้ลิ้นแปลกๆไหนไหน อ่ามีอันดับด้วยนะครับ อ่ะ ยังไงวะเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างซื้ออะไรอะ โม Robux ไม่เอาไม่ซื้อไม่ซื้อ ฟรีอันนี้ฟรีเออมันต้องงี้ดิวะ เราชอบของฟรี <laughs> อ่ารับมา รับมา รับมารับเงินมารับเงินมา อ่าทำอะไรได้อีกอันนี้ถ้วย รับมา อ๋อนี่ครับลิ้น เราสามารถซื้อลิ้นได้ทุกคนอ่าฮะ อ่ะเปลี่ยนเป็นลิ้นนี้ quest อ๋อมี quest ด้วย อ่าเอาลิ้นนี้ดีกว่านี่ลิ้นนี้ เอ่ออะไรวะเนี่ยลิ้นนี้น่าเกลียดมากนะครับขึ้นสนิมด้วย โอ้โหนี่นี่นี่ ไอ้นี่มันลิ้นหรือจมูกอาลอง <laughs> เออแปลกแปลกแปลก อ่า นี่ก็คือการปลดล็อกลิ้นใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ลิ้น โอ้ น่าเกลียดเกิน ไม่เอา <laughs> อ่า ใช้ลิ้นอันนี้นะครับ อันนี้สามารถจับผู้เล่นด้วยลิ้น แล้วก็สามารถผลักกลับไปได้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูลิ้นตัวนี้สิ อ่า ปิดไป ไปเริ่มเกมกัน อ๋อ นี่ลิ้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าฮะ อุ๊ย ไอหมอนี่ โอ้โห ชักแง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 กเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ยังไม่ได้ตั้งตัว มา อ่า พร้อมแล้ว แวบ เฮ้ย ไอตัวนี้จะตุยแล้ว จะตุยแล้ว จะตุยแล้ว จะตุย อุ้ย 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 จะตุยแล้วเหรอ นี่ นี่ โอ้โห อุ้ย อุ้ย กระเด็น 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 จับได้ไหม จับไม่ได้ โอ้โห กระเด็น เดี๋ยว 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 ลิ้นสีชมพูเหรอ ไอ้นี่จับลิ้น จับ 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 ปั๊บ ปั๊บ นี่ ไปกะ skill ลิ้นพี่ ไอ้น้อง อย่าห้าวหาญกับพี่ อย่าดูลิ้นพี่ซะก่อน ตกไปเลย ตกไปเลย นี่ ได้เงินด้วย เอ้ย ไหนไหน จับ จับอีก จับอีก อันนี้ต้องเล็งดีๆหน่อยนะ ตัวนี้ ถ้าเล็งไม่ถูกเขาก็จับไม่ได้นะ อ่ะ ตบด้วยลิ้น ตบด้วยลิ้น บอกแล้วเราใช้ลิ้นกันผิดวิธีตอนเนี้ย ตอนนี้เราใช้ลิ้นกันผิดวิธีนะครับ อ่า ปลดล็อกลิ้นได้แล้ว ตอนนี้ แต่ว่ายังก่อน เดี๋ยวขอเล่นก่อน จับปั๊บ นี่ไง อุ้ย เขา โอ้โห ลิ้นอันนี้น่ากลัว ตบแล้วกระเด็นแบบนี้ อยู่ขอบสนามไม่ได้ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมนี้ <laughs> ใครสนใจที่จะใช้ลิ้นตีกันนะครับ ก็เข้ามาเล่นเกมนี้ได้นะ ก็เกมสนุกสนุกฮาฮาทุกคนไม่ซีเรียสไม่เครียด <laughs> ไปแล้วครับ เจอกันครับ